พระราชดำรลัสของในหลวงรัชกาลที่9หัวข้อเศรษฐศาสตร์เศรษฐศษษาสตร์เป็นวิชาว่าด้วยเศรษฐกิจการที่เราต้องใช้รถไถต้องไปซื้อเราต้องใช้ต้องหาเงินมาสำหรับซื้อน้ำมันสำหรับซื้อรถไถเวลารถไถเก่าเราต้องยิ่งต้องซ่อม แต่เวลาใช้นั้นเราก็ต้องป้อนน้ำมันให้มันเป็นอาหารเสร็จแล้วมันคาควันควันเราก็สูดเข้าไปแล้วก็ปวดหัวส่วนควายเวลาเราใช้เราก็ต้องป้อนอาหารต้องให้หญ้าให้อาหารมันกินแต่ว่ามันคาออกมาที่มันคายออกมา ก็เป็นปุ๋ยแล้วก็ใช้ได้สำหรับให้ที่ดินของเราไม่เสียพระราชาดำลัดของในหลวงรัชกาลที่9เนื่องในพระราชพิธีพืชชมงคลจะหลดพระนางคันแรกนาขวัญณศาลาดุสิตดาลายัยวันที่ 9พฤษภาคม2529